สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Kaie Life Master นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในช่วงเช้านะคะ วันนี้เป็นอาทิตย์ วันอาทิตย์เป็นสีแดงนะคะ เราก็มาในธีมสีแดง วันนี้นะคะ เอ่อ มันเปิดขึ้นมานะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อคืนที่ได้คุยกับคุณฟิลิปนะคะ เป็นเพื่อนต่างชาตินะคะ ที่เอ่อเราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของชีวิตเนี่ย มันมีคำอยู่คำหนึ่งนะคะ ที่คุณฟิลิปพูดขึ้นมาว่า เอ่อ life is for today โอ้โห เฮ้ย ไก่ก็เลยบอกว่าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอามาทำคอนเทนต์วันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า มัน มันกินใจอ่ะ มันได้ความรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตของเรานะคะ เราเกิดมาในโลกใบนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นโลกของมนุษย์เราก็จะแบ่งเป็นอดีต ปัจจุบัน และก็อนาคตนะคะ ซึ่งถ้า เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ ต้องบอกตัวเองเลยว่าไก่ก็ยังไม่ตื่นรู้ ก็คือใช้ชีวิตไปตามเรื่องตามราวนะคะ มีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย ไอ้ต้องยอมรับนะคะ ตัวเองว่าเราอะตื่นรู้ ตื่นรู้จากการที่ที่เรามีภารกิจที่จะต้องเข้ามาทำในโลกนี้นะคะ เอ่อ มันก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ อันนี้ไก่เชื่อแบบนี้เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อเวลาที่เราบอกว่าเรามีชีวิตแค่วันนี้นะคะ มันมีความรู้สึกว่าแทนที่เราจะขี้เกียจเนี่ยนะคะ มันกระเด้งอ่ะตอนเช้าอ่ะไก่ เอ่อนอนประมาณห้าทุ่มนะคะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกตอนตีสามนะคะ พอจริงๆแล้วเนี่ย ช่วงตีสามเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่มันกำลังหลับสบาย เฮ้ย ไม่อยากตื่นเลย แต่พอมาเจอคำพูดที่ เอ่อ เมื่อวานที่ได้คุยกับคุณฟิลิปนะคะว่า life is for today นะคะ เรามีชีวิตแค่วันนี้นะ เฮ้ย เชื่อไหม ไอ้ไก่มันรีบกระเด้งขึ้นมาเลยอะนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกไลฟ์ทุกคลิปที่ไก่ทำตอนนี้ ไก่ไม่เคยเขียนสคริปต์นะ ไม่เคยเขียนสคริปต์ มันออกมาจากความรู้สึกนะคะ มันออกมาจากจิตของเราที่เราก็ไม่รู้ว่าบางเรื่องเนี่ย เราก็ไม่ได้เขียนสคริปต์นะแต่ว่ามันพูดไปแบบโอ้ยาวเลยเป็นชั่วโมงก็ได้นะคะสวัสดีนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาชมสดและก็มาชมย้อนหลังนะคะ ช่องของไก่นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตโดยเฉพาะการใช้ชีวิตในโลกนี้ ให้มีความสุขอะ เพราะว่าในโลกหน้าเนี่ยแน่นอนทุกคนตาย แต่ณตอนนี้เรายังไม่ตายคุณจะทำยังไงให้ชีวิตของคุณ มีความสุข นี่แหละค่ะคือหน้าที่ของคุณ ไม่ใช่หน้าที่ที่คุณแบกเอาความทุกข์ไว้กับตัวเอง นะคะแล้วพอถึงตอนที่ตายไปอ่ะคุณอาจจะเสียดายว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ทำมันนะทำไมตอนนี้ฉันตอนนั้นฉันคิดไม่ได้นะ มันเสียใจตอนที่ตายไปแล้วอะนะคะอันนี้นะสำหรับตัวเองนะ เรื่องของการตายเนี่ยยังไงใครก็เจอแต่ตายแล้วไม่ดับสูญก็คือจิตวิญญาณ เราตายไปแล้วเนี่ยเรายังมีความรู้สึก เรารู้ถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเราเป็นใครเราทำอะไรเรามีความสุขเรามีความทุกข์แบบไหน เราจะถูกบันทึกไว้ในโปรแกรม นะคะในโปรแกรมจิตวิญญาณของเราแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะฟื้นความจำได้ บางคนสามารถที่จะฟื้นไป ห้าสิบปีหกสิบปีก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เขาพิสูจน์มาแล้วถ้าคนไหนที่นับถือศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าของเรานะคะท่านก็บอกว่า ท่านน่ะได้เวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ นะคะ เราก็เหมือนกัน เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ทำไมเราถึง เลือกที่จะมีความทุกข์มากกว่าความสุข นะดังนั้น นะคะถ้าใครได้มาดูคลิปของไก่แล้วก็มาดูช่องที่ไก่กำลัง ทำช่องนี้แล้วนะนั่นหมายความว่าคุณเข้าสู่โลกของจิตวิญญาณคุณเข้าสู่การตื่นรู้ว่า เออชีวิตของเราอ่ะมันมีคุณค่าและมีความหมายแค่ไหน ไม่ใช่ว่าฉันเกิดมาเพื่อฉันทำงานงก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 พอถึงเวลาฉันแก่แล้วฉันก็ป่วยและฉันก็ตายคุณยังไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเองคุณยังไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นนะคะโดยเฉพาะการทำประโยชน์เพื่อตัวเองและก็ประโยชน์ท่านเนี่ย นะคะพระพุทธเจ้าท่านสอนเสมอว่าอย่าประมาท จงรีบทำความดียังประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่าน นะคะ ซึ่งไก่ก็ ยึดถือเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องที่ ที่สำคัญของตัวเองนะคะเพราะว่า เอ่อ เราอยากจะให้โลกนี้ ยกระดับนะคะยกระดับความถี่ที่สูงขึ้นแล้วก็ ถ้าพูดถึงนะตอนนี้ทางวิทยาศาสตร์เขาก็ยอมรับนะคะว่าโลกเรามันมีหลายมิตินะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่มิติที่สาม มิติที่สามก็คือเรามีกายภาพนะมิติที่สี่เรื่องของจิตของดวงวิญญาณ และมิติที่ห้าซึ่งเป็นเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์ความรักที่แบบ เอ่อไร้แบบไร้เงื่อนไขอ่ะทุกคนก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแล้วก็มีความเสมอภาค อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไก่เอามาพูดเล่นๆไม่ใช่เรื่องที่แบบเพ้อเจ้อหรือเพ้อฝันนะฮะมันเป็นเรื่องจริงที่เราเกิดมาในโลกเนี้ยมันเป็นโลกของความสับสนวุ่นวายตอนนี้นะคะโลกของเราน่ะกำลังเปลี่ยนความถี่จากความถี่ต่ำอะ ความถี่ต่ำก็คือโลกที่สามที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ซึ่งมันโกลาหลมันวุ่นวายมันสับสนมันมีแต่เรื่องของความทุกข์ มีแต่เรื่องที่แบบสารพัดอะมันหาความสุขแทบไม่ได้นะ เอ่อสิ่งหนึ่งที่ไก่อยากจะบอกก็คือความสุขที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่จากการที่เรามีรถ สวยๆมีบ้านเอ่อหลายหลายราคาราคาหลายล้านนะมี เอ่อมีทรัพย์สินเงินทองเยอะๆมากมาย นั่นมันเป็นความสุขแค่ ระยะสั้น นะคะเป็นความสุขแค่ระยะสั้น แต่ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะถ้าคนที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ยเราจะมีทั้งสองอย่างก็คือทั้งทางโลกนะความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ทางธรรมก็คือทางด้านจิตวิญญาณนะพอจิตวิญญาณเราพัฒนาสูงขึ้นเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ชีวิตเราก็มีความสุขนะแล้วก็ ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ก็จะเท่าเทียมกันแล้วก็มีสันติสุข นั่นคือเป้าหมายที่ที่ไก่อยากจะเห็นนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะฮะที่ เอ่อเกิดมาในโลกนี้ก็อยากได้เหมือนกัน ดังนั้น การที่เราอยากได้อะไรเนี่ยเราเราต้องลงมือทำเอง นะคะและทำให้เหมือนว่าตัวเองเนี่ยอยู่แค่วันนี้วันสุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกว่า มันจะทำให้เราตื่นตัว มันจะทำให้เราแบบโอ้โหเฮ้ยพรุ่งนี้เราไม่อยู่แล้วเราต้องรีบทำรีบทำอะไรที่แบบเราอยากจะทำแล้วที่สำคัญมันเป็นประโยชน์มันสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวอื่นให้กับผู้อื่นนั่นแหละค่ะคือคุณค่าที่แท้จริงของการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ นะคะ อย่ามองว่าสิ่งที่ Kaie พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เพ้อเจ้อนั่นแหละค่ะคือความจริงของชีวิตที่เรายังก้าวไปไม่ถึงนะแต่ตัว Kaie เองเนี่ยก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะแต่ว่ามันมันก้าวเข้ามาในระดับหนึ่งว่าเออทางเดินชีวิตของเรานะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย ก็จะได้เลขนางฟ้าหรือเลขเทวดา ที่จะมายืนยันว่าที่เราทำตรงนี้เนี่ยมันถูกต้องแล้ว นะมันเข้าถึงเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นอะไรที่สูงสุดนะไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบว่าเออเราทำในเรื่องของโลกโลกมันแค่เปลือกนะ เราเราลองแกะกระเทียมออกมานะเราก็จะเห็นว่า ไอ้กลีบมันเนี่ยมันก็จะมีหลายกลีบซึ่งมันรวมกัน นะแต่แก่นแท้ของมันน่ะมันอยู่ข้างใน คุณก็จะเห็นว่าโอ้นี่แหละคือความจริงของชีวิตนะฮะ สำหรับตัวเองเนี่ย ก็ พยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ชีวิตนะซึ่งณตอนนี้เนี่ย ถ้าถามว่าตัวเองทำประโยชน์เพื่อแค่คนไทยไหมมันไม่ใช่คนไทยแล้วมันรวมถึงต่างชาติต่างภาษาที่ที่ Kaie เคยได้สัมผัสแล้วก็ได้มีการแบ่งปันนะโดยเฉพาะคัมภีร์ สามสี่เจ็ดคัมภีร์ชีวิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าใครได้รู้จักมันจริงๆแล้วก็นำเอาไปใช้แล้วนะชีวิตของคุณนะรับรองเลยว่า เออมันมีความสุข นะความสุขแน่นอน นะคะ แล้วเอ่อสิ่งหนึ่งที่กำลังอยากจะบอกนะว่าถ้าคุณเดินมาเส้นทางนี้นะ เหมือนที่ที่ที่ตัวเองอะที่ Kaie ทำอยู่นะ มันมันมีความสุขนะ อยากจะบอกเลยนะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเยอะนะเราอยู่ในห้องห้องเช่าเล็กๆเราทำงานอยู่ร้านอาหารซึ่งรายได้มันก็ไม่เยอะแต่แต่ทำไมเราถึงออกมาไลฟ์มาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนซึ่งไอ้คนที่เขารวยเขามีเงินมีทองเขาอยู่สุขสบายแต่เขาไม่ได้ทำเหมือนเราอะ เรามีความรู้สึกว่านี่แหละค่ะคือชีวิตจริงๆนะเราก็แค่มีอยู่มีกินไม่เดือดร้อนเนี่ยเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้แข่งกับใครที่จะต้องอุ้ยฉันจะต้องมีเงินเยอะๆฉันจะต้องกอบโกยเอามาเอาเข้ามาหาตัวเอง หน้าที่ของ Kaie คือการแบ่งปัน แล้วก็การสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นนะสำหรับตัวคนทุกคนเนี่ย คุณก็ทำได้ยกเว้นคุณไม่ทำ แต่คุณอย่ามาเสียใจทีหลังนะคะว่าอุ๊ยเสียดายอะทำไมตอนนั้นที่เป็นที่ตอนฉันเป็นมนุษย์อยู่ทำไมฉันไม่ทำนะคะเลยอยากจะมา บอกนะคะว่า ในเมื่อเรามีโอกาส เรารีบทำเลย และอย่าจำกัด ความสามารถของตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าอุ๊ยฉันไม่เก่งพอฉันไม่มีความสามารถฉันเป็นแค่ไอ้คนตัวเล็กๆคุณจำกัดความสามารถของคุณนะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณบอกว่าฉันทำอะไรก็ได้ ฉันก็คือแค่พลังงานนี่ที่คือสิ่งที่ไก่คุด คิดกับตัวเองอยู่ก็คือฉันแค่เป็นพลังงาน ฉันจะไปทำอะไรฉันก็ทำได้แล้วก็ไม่เคยวอรี่เลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะ มันจะดีหรือไม่ดีเพราะนั่นคือเราลงมือทำแล้วก็ทำให้มันสุดความสามารถแค่นี้ โอ้สวัสดีค่ะคุณออล่าคุณออล่านะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมแล้วแล้วไก่ก็ได้ข้อมูลเด็ดๆจากคุณออล่าเรื่องของ Twin Flame โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ตัวเองก็ ก็อยู่ในสถานการณ์นั้นแต่ว่าเราจะไม่โฟกัส <laughs> เพราะว่าเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขายังเขายังต้องไปใช้ เอ่อใช้กรรมหรืออะไรของเขาเนาะ ก็มาโฟกัสกับตัวเองนะซึ่งเออมันก็ได้ไอเดียจาก คุณโนล่าเหมือนกันที่บอกว่าการที่เรามาโฟกัสกับตัวเองเนี่ยทำตัวสวยๆมีความสุขในแต่ละวันของเราเนี่ยนั่นแหละค่ะเราคือคนที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวไก่ต้องไปทำงานเพราะว่ามีภารกิจต้องดูแล <laughs> ดูแลตัวเองดูแลสังขารนะ นะคะ เอ่อสำหรับวันนี้ มันมันไม่ได้ดูเวลาว่ากี่โมงแล้วก็สมควรกับเวลานะคะวันหลังนะคะถ้าเรามีโอกาสดีๆแกก็จะมาแชร์แบ่งปันแบบนี้นะ เพราะว่าเอาคุณลาบอกส่งกำลังใจค่ะนะคะขอบคุณนะคะนะเราก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันได้เพราะว่า ในโลกของเราเราอยู่ด้วย พลังของความรักนะคะไก่ตอนนี้บอกได้เลยนะสามารถที่จะรักทุกคน นะรักทุกคนได้จะบอกรักทุกคนได้โดยที่ไม่เคยอาย แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหจะบอกใครนะจะรักใครนะโอ้ยจะมีความรู้สึกเสียหน้า แล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยอาย พอเรารู้ว่าพื้นฐานของชีวิตก็คือความรักนี่แหละโอ้ชีวิตฉันเบ่งบานฉันอยากจะมอบความรักให้กับผู้คนในโลกนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไป เอ่อรักทุกคนนะคะรักค่ะชีวิตของฉันเบ่งบานและมีความสุข รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย